น่าสงสัยกับอะไรตุงๆ เป็นถุงเลย
สวัสดีค่ะ วันเพ็ญแซ่ตั้งนะคะ คุณลุงเปิดประตูเข้ามา
ขอย้ำอีกที เรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง นี่เป็นร้านทองครับเฮ้ยผู้ชายคนนี้ถืออะไรมาน่ากลัวมากเลยอ่ะมีระบบระเบิดอะไรหรือเปล่าพนักงานต้องตกใจแน่เลย เฮ้ยทำอะไรอ่ะ ถุงอะไร
สวัสดีค่ะเชิญเลยค่ะ
เขามาอย่างนี้ยังจะมาพูดเสียงอ่อนเสียงหวานอะไรเนี่ยแปลกมากเลยนะผู้ชายถือถุงอะไรมาก็ไม่รู้สองถุงพนักงานยังไม่ตกใจเลยพูดเสียงอ่อนเสียงหวานต้อนรับขับสู้หยิบทองมาให้เขาเลือกอีกอ่ะ
สวัสดีค่ะเชิญเลยค่ะ เดี๋ยวจ้าลองเลือกเลยค่ะเฮียค่ะเลือกเลยค่ะ
นี่ดูดิเอาทองมาให้เขาเลือกอีก
นี่อันนี้อีกเส้นหนึ่งนะคะเฮียลองเลือกเลยค่ะ
โอ้โหเรียกเฮียด้วยอ่ะ
จ้ะลองใส่เลยค่ะเฮียใส่ให้เฮียเขาเลยค่ะ
ใส่ให้ด้วยฮะโอ้โหใส่ข้อมือให้เลยโอ้ยอ๋อ คือคุณพี่คนนี้เขาเป็นลูกค้าประจำครับแกปลูกผักขายแล้วก็ได้เงินเศษเนี่ยมาเยอะเลยเพราะว่าขายผักได้เป็นเหรียญนะครับแล้วแกก็สะสมสะสมพอได้เต็มถุงแกก็จะมาที่ร้านทองมาซื้อทองเก็บไว้ให้ลูกแกทำอย่างนี้เป็นประจำครับจนพนักงานเนี่ยคุ้นหน้าคุ้นตาดีแล้วมาดูเหรียญที่แกเอามาสิครับ
เป็นไงคะพอดีไหมคะเฮีย วันนี้ดูอะไรดีคะเฮีย ดูเป็นไงดีคะ คะวันนี้เอาอะไรมาคะเนี่ย โอ้ใช่ไหมคะเฮีย เดี๋ยว จ้าลองเลือกเลยค่ะเฮีย ค่ะ เป็นไงคะพอดีไหมคะเฮีย
โอ้โห ดูครับเยอะแยะไปหมดเลย นี่แหละครับเขาถึงได้บอกว่าอย่าอายทำกินอย่าหมิ่นเงินน้อยอย่าคอยวาสนาดูสิครับขายผักเก็บเงินเก็บทองทีละเล็กทีละน้อยมาซื้อทองเป็นเส้นๆซื้อได้บ่อยๆ
เลยนะจ๊ะ ฝากเลยนะจ๊ะ จ้าโอเคค่ะอันนี้เหรียญ
อันนี้อันนี้เหรียญเกินนะคะ
เหรียญเกินนะคะนับแล้วเหรียญเกินจ้ะ
ค่ะอันนี้เกินนะคะ
น่านับถือความมุ่งมั่นขยันหมั่นเพียรเก็บหอมรอมริบของแกจริงๆครับ
โอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะเฮียสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะรวยๆจ้า
นี่แหละครับคนอย่างเนี้ยไม่มีวันจนสุดยอดจริงๆสุดยอด
สุดยอดไปเลยครับพี่ สุดที่จะติจะติงสุดยอดจริงๆสุดยอดจริงๆไม่คุยไม่ขิงสุดยอดจริงๆพี่ เออ
ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง
ทำอาชีพเกษตรกรค่ะถือถุงนะคะแล้วคุณลุงก็มาซื้อสร้อยข้อมือให้ลูกสาวหนักหนึ่งบาทนะคะชำระด้วยเป็นเงินเหรียญบาทเหรียญห้านะคะเหรียญสิบนะคะประทับใจคุณลุงมากนะคะคุณลุงจะมาซื้ออยู่บ่อยๆนะคะ
ถือว่าเป็นพ่อตัวอย่างเลยนะ เยี่ยมยอดมาก
ขอขอบคุณคุณวันเพ็ญแซ่ตังห้างทองสยามเยาวราชจังหวัดชลบุรีเรื่องหอบเหรียญมาซื้อทอง